สวัสดีครับมาดูกันนะครับ เครื่องTIG200นะครับเป็นเครื่อง 2 ระบบนะครับ เครื่องนี้มีอาการ เครื่องติดแต่ อาร์กอนไม่ออกนะครับ เครื่องนี้จะสามารถเชื่อมอาร์กอนได้นะครับ เชื่อมธรรมดาได้นะครับ เรามาดูนะครับ อาการนี้นะฮะตัวเสียอยู่ที่ตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวรีเลย์ตัวสีฟ้าๆนะฮะอยู่ที่บอร์ดล่างสุดนะครับ บอร์ดภาคจ่ายไฟนะครับ รีเลย์ตัวนี้จะตัดต่อไฟให้กับ solenoid valve ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ solenoid valve ตัวนี้เพื่อที่จะให้จ่ายอาร์กอนออกหน้าตู้นะครับ แต่ตอนนี้ รีเลย์ตัวนี้เสีย solenoid valve ไม่ทำงานนะครับอาร์กอนเลยไม่ออกหน้าตู้นะครับเรามาดูกันชัดๆนะครับ เมื่อถอดบอร์ดออกมานะฮะบอร์ดล่างสุดนี่ครับ รีเลย์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับรีเลย์เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้ นี่ฮะนี่ฮะ ทำหน้าที่ตัดต่อไฟออกมาจุดบริเวณนี้ครับเป็นจุดต่อของ solenoid valve นะครับจุดต่อไฟให้กับ solenoid valve เพื่อให้ solenoid valve ทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ